กรมวิชาการจะมาแนะนำเรื่องการกำจัดใช้ยาเนาะ อันนี้ของเกษตรจังหวัดจะแนะนำเรื่องมันก็ ได้มีการสำรวจก็สำรวจแปลง มาตีดูหนอนก็ แล้วมันไม่เห็นหนอนกี่วันละเห็น
พอผมถาม คนอื่นก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน แต่ไม่มีใครแจ้งเนี่ย ผมก็เลยตกใจ ก็เลย
ไอ้หนอนตัวนี้นะ เนาะ นะ แล้วลูกมันจะเจาะยอดนะครับ ไอ้หนอนตัวเนี้ยนะครับ เพราะตอนแรกจะต้องมีวิธีเอาเมล็ดข้าวโพดเรามาเนี่ย พ่อแม่พี่น้องจะต้องคลุกเมล็ดก่อนเนาะ อย่าคลุกเมล็ด แต่เขาบ่ได้คลุกเมล็ด บริษัท อันนี้ไม่เป็นไร ไอ้หนอนตัวนี้ ข้าวโพด อันอย่างคะแนนข้าวโพดมันจะกินหมดนะครับ อันนี้มันเป็นหนอนนะครับ ถ้าข้าวโพดแก่แล้ว ไอ้หนอนนี่มันจะเจาะไม่ได้ มันจะเจาะยอดไม่ได้ เจาะยอดไม่ได้ มันก็บ่เจาะฝัก ถูกบ่ เพราะฉะนั้น
เข้าใจก่อ เพราะฉะนั้นกับดักตี้วางได้ดีที่สุดคือหลังจากเฮาดูแล้วหนอนมันเนี่ยลงดินน่ะ เดาได้จะได เดาได้จากตั๋วหนอนมันเหนียวๆ ตั๋วใหญ่ๆ บ่เคลื่อนไหวแล้วเนี่ย ตั๋วอ้วนๆ เนี่ยนะ เพราะอะหยัง เดี๋ยวมันออกจากดักแด้มา มันจะต้องหาอาหาร หาอาหารเสร็จมันจะบินมากิ๋นอันนี้ มันจะตกนี่ ตกนี่ต๋าย ตึงตั๋วผู้ตั๋วแม่ เพราะนี่ทำลายตั๋วนึ่ง หมายถึงเราทำลายไป 300 ถึง 1 มันจะบินมาเข้า แต่ก็ต้องบอกว่ามันจะบินเข้า หลังจากเฮาต้องเดาอายุของหนอนตวย ถ้าหนอนมันแก่ตั๋วเต็มตี้ปั๊บ แหมบ่กี่วันต้องเข้าดักแด้ นับไปแหม 10 วัน
สอนของกรมวิชาการเกษตรนะครับ อันเนี้ยสำหรับหลักการในเรื่องของการป้องกันกำจัดหนอนตัวนี้เนี่ย จริงๆ แล้วเนี่ย ตี้อันมันเกิดขึ้นน่ะ ตี้ต๋ามในคลิป ในอันนี้ตี้อันส่งไปเนี่ย มันอยู่ในระยะอายุสัก คำแนะนำก็คือฉลากหรือคำ อันเนี้ยเปิ้นจะบอกอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ การใช้ การยัง อัตราการใช้นะครับ ตี้มันเกิดขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงของตี้มันระบาดแล้วเนาะ มันมาอยู่ในต้นข้าวโพดแล้วเนี่ย โอ้กันเนาะ ก็ในหลักกว้างๆ ก็คงจะเป๋นลักษณะอย่างนี้นะครับ อยู่ตี้พี่น้องเกษตรกรต้องหมั่นเข้าไปแล้วก็ ถ้าพ่นพร้อมเพรียงกั๋นเนี่ย พ่นทุกพื้นที่ พ่นทุกเจ้า อันเนี้ยจะช่วยเสริมนะ เสริมประสิทธิภาพ
มีสองคนแล้วนะ
อันนี้
เอาเอ๊ะเนอะ ไหน ใครเป็นเกษตรกรบ้าง
ยังมาถึงด้วยครับ
เนี่ย
มันอย่างมาจ้า
เนี่ยมันเล็กอยู่
มันเล็กอยู่
นายกที่นะ
ครับ
ต้องเป็นไว้ที่เขาสามารถฉีดต้นเดียวเนี่ย ครับ เอามันหลายตั๋วได้
อ๋อ
นะครับ
เอาวันนี้ไปเลยเนาะ
เพราะอังกับดักช่วงนี้นะ มันจะบ่บินเข้า
ครับ
เพราะว่าตั๋วเต็มวัยมันต๋ายไปละ
ครับ
มันหนีไปละ คนก็ว่า เอ๊ะ
เนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ดูจากใบก่อนก็ได้ ดูคร่าวๆ ครับ ดูจากใบก็เนี่ย
ถ้าอย่างนี้ผมบอกวางควร
เริ่มกินเนี่ย
หนอนมันจะออกมานั่นแหละนะ
เอาเย็นๆ ถ้าร้อนเกิน ยาก็เสียอีก
ทำพัน
ก็เสียเวลามันบอกเขา
เออ
ยกเว้นจะวางไว้ก็ได้เผื่อว่ามีที่อื่นมาเข้ามา
เอาแน่ๆนะบอกผู้หลวงเลยนะ เพราะเรามีขวดนะ
ไอตัวเมื่อกี้
มีขวดไหมมีขวดไหม
มีขวดไหม เมื่อกี้ที่หัวหน้า
ให้
ขวดเปล่า
บอกนะ
ดูสิ
มีไหมไปซอง
ในกล่องมันใช้แค่1 กรัมนะแต่เราต้องใช้5 กรัมนะลูก
ของอะไรนี่ใช่ไหม